ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา 2025 Subaru Forester Hybrid 9 อัจฉริยะสู่อนาคตแห่งการขับขี่ที่หลากหลาย Subaru Forester Hybrid ปี 2025 ถือเป็นก้าวสำคัญของ Subaru ในการเข้าสู่ยุคยานยนต์พลังงานไฟฟ้าอย่างเต็มตัว พร้อมยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความแข็งแกร่งและลุยได้ทุกที่ไว้อย่างครบถ้วน Forester รุ่นนี้ยังคงขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ความสามารถในการลุยทางฝุ่นและความคุ้มค่าในการใช้งานแต่ครั้งนี้มาพร้อมสมรรถนะที่ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการอิสระในการเดินทางโดยไม่ละเลยความยั่งยืน Subaru ยังคงดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ของ Forester เอาไว้พร้อมเพิ่มรายละเอียดใหม่ๆให้ทันสมัยยิ่งขึ้นรุ่นปี 2025 มาพร้อมไฟหน้าเลดแบบใหม่กระจังหน้าดีไซน์ดุดันยิ่งขึ้น และเส้นสายบนตัวรถที่โฉบเฉี่ยวแต่แฝงความบึกบึน ช่วยให้ทั้งสวยงามและเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ล้อขนาดใหญ่ราวหลังคาแบบใช้งานได้จริง และชุดแต่งลุยๆรอบคันยังคงสะท้อนตัวตนของสายผจญภัยอย่างชัดเจน ด้านขุมพลัง Forester Hybrid 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ขนาด 2.0 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ให้กำลังรวมประมาณ 196 แรงม้า ให้ทั้งความแรงและความประหยัดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Symmetrical AWD อันเป็นเอกลักษณ์ของ Subaru ที่ช่วยให้ขับได้มั่นใจทุกสภาพถนน ทั้งในเมืองหรือทางลุย ระบบ Hybrid e-Boxer ยังสามารถสลับการใช้พลังงานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ได้อย่างชาญฉลาด ทำให้ประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยไอเสียได้มากขึ้น อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 mpg ไมล์ต่อแกลลอน ซึ่งประหยัดกว่ารุ่นเบนซินล้วนอย่างเห็นได้ชัด แถมยังมีระบบเบรกแบบ Regenerative ที่ช่วยชาร์จไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ระหว่างขับขี่อีกด้วย เมื่อก้าวเข้าภายในรถคุณจะพบกับห้องโดยสารที่ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น วัสดุคุณภาพสูงการเก็บเสียงดีขึ้น และการจัดวางฟังก์ชันต่างๆ ที่ใช้งานง่ายรุ่นใหม่นี้มาพร้อมหน้าจอแดชบอร์ดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้ว และหน้าจอสัมผัสตรงกลางขนาด 11.6 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการตอบสนองลื่นไหลใช้งานง่ายทั้งนำทางฟังเพลงและตั้งค่ารถ เบาะนั่งกว้างขวางนั่งสบายทั้งตอนหน้าและหลังพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ที่สามารถพับเบาะหลังแบบเรียบเพื่อเพิ่มความจุได้อีก ไม่ว่าจะเป็นข้าวของในชีวิตประจำวัน หรืออุปกรณ์แคมปิ้ง Forester Hybrid ก็พร้อมรองรับได้หมด ด้านความปลอดภัยก็ยังคงเป็นจุดเด่นเช่นเดิม Subaru ใส่เทคโนโลยี EyeSight รุ่นล่าสุดมาให้แบบจัดเต็มเช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยเบรกก่อนการชนระบบเตือนออกนอกเลนระบบช่วยควบคุมให้อยู่ในเลนรวมถึงกล้องรอบคันและระบบเตือนจุดอับสายตา Forester Hybrid ยังพร้อมสำหรับสายลุยด้วยระยะความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถ 8.7 นิ้ว และโหมด X โหมดพร้อมระบบช่วยลงทางลาดชันที่ช่วยให้ขับผ่านทางลื่นหิมะหรือเส้นทางครุขระได้อย่างมั่นใจ ที่สำคัญคือ Subaru สามารถผสานเทคโนโลยีไฮบริดเข้ามาโดยไม่ทำให้ราคาพุ่งจนเกินเอื้อม ทำให้ Forester Hybrid เป็นหนึ่งใน SUV Hybrid ที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดทั้งค่าบำรุงรักษาต่ำราคาขายต่อดี และมีชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นคนเมืองที่ต้องการรถประหยัดน้ำมัน ครอบครัวที่มองหารถอเนกประสงค์ที่ปลอดภัย หรือสายลุยที่ชอบออกทริปกับธรรมชาติ Subaru Forester Hybrid ปี 2025 คือคำตอบที่ลงตัวสำหรับทุกไลฟ์สไตล์ สรุปแล้ว Subaru Forester Hybrid ปี 2025 ไม่ได้เป็นแค่รุ่นประหยัดน้ำมันของ SUV ยอดนิยมเท่านั้น แต่เป็นการพัฒนาอย่างรอบด้านที่ตอบโจทย์โลกยุคใหม่ทางด้านดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัย ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือผจญภัยนอกเส้นทาง Forester Hybrid ก็พร้อมไปกับคุณในทุกเส้นทาง ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา